มาครับคนดูกับเอ่อเท่าไหร่วะ สยาม อี พี ที่สี่บาคอนโด ถ้าคนดูเห็นคลิปนี้ก็นั่นแหละคนดู เห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ถ้าคนดูเห็นคลิปนี้คนดูเล่นตามผมไม่ได้นะ เพราะว่าเซิร์ฟมันปิดอยู่นะครับผมที่อัดผมที่ผมอัดอยู่ก็คือยังไม่ปิดนะ ปิดพรุ่งนี้นะครับผมมา โหวันสุดท้ายนะครับผม
มึงจะยิงกูหาพ่อมึงเหรอ
วิวหกแตก
ใครอนุญาตให้มึงยิงกู
แตก อุ้ย หาดีกัน
โอ้ยยิงหาพ่อมึง
ดีกันนี่ เจอดีละ อิ่มไปไหนวะเนี่ยผมเล่นคนเดียวนะวันนี้
เบอร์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 หกเบอร์หก
ไก่อย่างเยอะไก่อย่างเยอะ
อ่าคุณไม่เคยเป็นไก่มาก่อนเนาะ
<laughs> ต้องอย่ายิงอย่ายิงพี่อย่ายิงพี่อย่ายิงพี่พี่ขอชีวิตพี่ขอชีวิตน้องอย่าไหวอย่าไหวอย่าไหวไหวไหวชิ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 ว
แอบก่อน
ไอ้เชี่ยเลวัดสุดไอ้ควยไอ้ควยไอ้ควยไอ้เชี่ยเลวัดสุดปัญญาอ่อน
แม่งด่าผมเฉยเลยคืออะไรวะเนี่ยอุ้ย ข้างในมีคนโอ้โหมันคนดูหน้าต่างโอ้โหคนดูหน้าต่างมีคนว่ะคนดูเกือบอิ่มแล้ว มาเล่นคนเดียวนะ อี พี นี้นะครับผมก็คือโซโล่ ในหกสิบคนกลางโดนหกสิบสามคนเนี่ยคนดูให้มาในห้อง
เอามาเรา
เหมือนเดิมคนดูจัดจัด
ลูกหมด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 ครับลูกหมดครับ
จัดหกสิบ
ลูกหมดครับลูกหมดครับ
จัดหกสิบลงทุกตานะ โอ้ยโอ้ยเยอะไปเยอะไป เยอะไป
ไอ้แก่
เยอะไปเยอะไป
ยิงกูไม่โดนดิแก่
ลิโยมึงยิงกูไหมพี่
อ่ายิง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 
ลิโย
ยิงดิโง่
โอ้ เยอะไปเยอะไปเยอะไป
อย่าเสียงดังพี่นายไอ้เหี้ยเราแอบแม่เล่นเกมอยู่ฮัลโหล
หาที่
สองชั้นสองชั้นเลยมีคนนะ แม็กหมดเหรอ
ไอ้เหี้ยคนมีเป็นร้อยคนมึงยิงกูอยู่ตัวเดียวเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นอะไรกูมากไหม
เฮ้ยเพื่อนผมยิงตายอ่ะ
หัวห้าแปด นี่แคนใครวะเนี่ย The Boom The Boom เอ็กซ์ ทู
มึงยิงกูไปเลยเอามึงยิงกู
แนะนำให้เล่นบ้านสองชั้นนะดูเอาเอาจริงๆอะถ้าถ้าแบบถ้าเล่นจริงๆอะ ยืนยืนยืนริมริมหน่อยแล้วกัน ตู้เฮียนี่เกะเกะกะจัดเลยโย ดีไป แป๊บนึงนะมีคนโทรมาวางสายแล้ว ดีกไปไหนวะ มาเขาดูเล่นปืน damage ร้อยร้อย ร้อยเจ็ดห้า ร้อยเจ็ดห้าก็ได้ ซอยๆหน่อยคอนโดซอยๆน้องกรุงลีหน่อย อันนี้ก่อนเลยคิวฟรีหนึ่งตัว อืม มีคนจ่อโล่เราหรือว่าไง อ้าว จ่อโล่ทำไมเนี่ย ผมตั้งไว้อันเดียวนะก็คือให้มันเจาะเจาะเสร็จผมจะได้ยิงต่อนะ ซอยๆน้องกรุงลีน้องกรุงลี เจาะเจาะหรือว่าโดนขอให้โดนอย่าเจาะเลย เดอะบูมเอามันเดอะบูมเอามันเดอะบูมเอามัน โอ้โห เดอะบูมกูล่วง ไม่โดนหัว โดน มีคนจอดลงมา ไว้ก่อน โอ้โหมาเจาะมาสองตัวสามตัวโอ้สี่ตัวโอ้โหไว้ก่อนเงี้ย ผมยกบ้านสองชั้นให้ คนดูบอกเลยมันต้องเล่นเป็นเพื่อนไงแต่ อี พี นี้เราเล่นคนเดียวอ่ะคนดู อี พี นี้ผมเล่นคนเดียวอ่ะส่วนไอ้บูมมันใครไม่รู้เนี่ยอยู่ในตี้เราอยู่ในตี้เลยด้วยเนี่ยโอ้โห ผมยังอยู่ในแคร์เลยด้วยเนี่ย เล่นปืน เล่นปืนนัดเดียวนะคอนโดตอนนี้ โอ้ไม่อยากเล่นหัวไม่อยากเล่นหัวไม่อยากโอ้คอนโดแต่แต่เราอยากเล่น เล่นก็ต้องเล่นวะ โอ้โหแล้วดูเกิดดูเกิดดิโอ้โหมีเจ็ดห้าได้โอ้โห
เฮ้ยเอาตี้เหงาเว้ยไปเว้ย
ตายแล้ว ทำไมมันตู้มันเกะกะอย่างวะคอนโด ผมไม่อยากขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนผมตายคอนโด รู้รู้ใช่ไหม ถ้าเลยขึ้นข้างบนอ่ะเลอาจจะไม่รอดมีชีวิตลงมาก็ถึงตอนนี้หรอก หาเล่นมงเล่นเล่นมุมดีกว่า ไอชาเขียวมันเก็บปืนแล้วมาใส่เลย
ตี้นะครับมีของเล่นครับพี่ตี้ตี้ผมมาหน่อยครับมีของเล่นครับ
เดี๋ยวมาโทษเพื่อน
ถอยก่อน
ตีหน่อยครับตีหน่อย
ไอชาเขียวมันเลเมาเลแน่ไอชาเขียวอ่ะ
ตีหน่อยครับตีหน่อยครับตีหน่อยครับ
นี่ไง อยู่เนี่ย
ตี้นะครับพี่เดี๋ยวผมร้องเพลงเขมรให้ฟัง
เฮ้ย
ตีครับตีหน่อยครับ
โหมันเก็บ โอ้โหมันใส่กูแน่อย่างเงี้ย
ใจเดียวกันเลย
เป็นการโซโล่ที่บอกเลยว่าอาจจะมีเหนื่อยแน่นอน ไปข้างหลังดีกว่าเขาดูไปข้างไปข้างหลังโดนเฮ้ยโอ้
เฮ้ยเจ็ดห้าบวก
โดนได้ไงวะเนี่ย แต่ก็โดนไปแล้ว อย่ายิงกูได้ปะล่ะเพื่อนกูถ่ายยิงให้ มันดิดเหรอ ดิดดิวะอย่างนี้ดิดดิ
เฮ้ยมึงตัวเปล่าจริงปะเนี่ยเฮ้ยควาย มึงไม่ใช่ตัวเปล่าแล้วเนี่ยเฮ้ยทรง
เต็มหัว เต็มหัว อันแน่ อันแน่ ซอยซอยน้องแต่แต่น้องแต่แต่พี่ทางไปเตย เฮ้ย เฮ้ยแค่เรามาสามสี่ตัวแล้วอะ แต่คนก็ออนเยอะอยู่ดี แคนเราจะเยอะคนก็ออนเยอะมันแคน ไม่เก็บปืน ปืนมีลูกหรือเปล่า โอเคไปนู่นไปไปนู่นไปไป ไปวิ่งเออวิ่งไปอุ้ยโอ้โหมันซ่อนเซตด้วยมันซ่อนเซตด้วยทำทรงซ่อนเซตด้วยนี่ทำทรงเป็นไก่ไปอีก เอามันยัดตู้ยังเลย เก็บของครบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เล แต่เลซัดมาแล้ว
ครับที่ไหนครับ
ที่ไหนครับ
ที่ไหนครับไม่มีเพื่อนเล่นครับ
จริงครับไม่มีเพื่อนโลกของครับ
ไม่ต้องตีครับเล่นมาเลยเลยโซโล่เลยชั้นหนึ่งมีคนปะ มันบอกชั้นสองแต่ไม่อยากไปชั้นสองโดนแน่ๆถ้าไปชั้นสอง แต่ตรงนั้นบวกกันให้เริ่มแบบวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวับเฮ้ยวับ
ผมอยากเล่นชั้นสองนะจริงๆแต่ไม่มีเพื่อนวะขอดู ถ้าไม่มีเพื่อนเล่นไม่ได้นะ
ยะฮู ยะ
ต้องระวังหน้าระวังหลังให้ดีอะ แต่ตีมา มันเกิดมาแล้วมันไปนู่นกันหมดเลยวะ หาเล่นมุมนี้แล้วกันหาเล่นมุมนี้แล้วกัน หาเล่นมุมนี้แล้วกัน
ยืนจัง ยืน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 
มีปืนไหมเนี่ยไว้ใจไม่ได้นะแต่ตัว
ยอ เฮ้ยเพื่อน
ไก่มันไว้ใจไม่ได้ต้องดูบอกเลย
ตายตาย
คนนอนห้าสิบคนอะไอ้เหี้ยแต่เป็นเที่ยเนี่ยโอ๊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 ยไอ้เหี้ยมีเซตห้าสิบมา ใครไม่ใส่แม็กวะคอนโดมีเสียงใส่แม็กใกล้ๆเลยแล้ว
ครับสวยครับสวยครับ
นี่วันแจกของเว้ย
เต็มหัว เต็มหัว ข้างบนยิงกันสะบัดสะบัดเลยเว้ย อยากมีเพื่อนเล่นเว้ย เต็มอุ้ยโอ้โหไม่เต็มหัววะ ยืนบนตู้ไหม ยืนหน้าต่างหน้าต่าง ยืนนิ่งๆดิยืนนิ่งๆดิลูกพ่อ ยืนนิ่งๆดิลูกพ่อ ยืนนิ่งอือหือ ยืนนิ่งๆดิลูก ลูกพ่อยิงนิ่งๆ โอ้โหขอโทษได้ไหมล่ะมันจะหันส่วนเลเลถอยให้ ซื้อแม็ก เอ ดับเบิลยู ก่อน รู้สึกว่าข้างหลังมีหนึ่งนายเฮ้ย อันนี้ใครเนี่ย ใครเนี่ย มาดูผมตายปะเนี่ย ยาหมดว่ะยาหมดเก็บกัน ซื้อยา เอาโดน โหไม่ได้เป่าแล้ว โอ้ยเบาเฮีย มาดูแม็กหมด อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่ตายได้ไงวะคุณดู เต็มหัวแต่ไม่ตายเชียเลยคืออะไรวะเนี่ยโอ้โห เต็มหัวแต่ไม่ตายได้ไงวะคุณดูคุณดูเห็นปะว่าเลโดนยิงหัวเนี่ยคุณดูแต่มันไม่ตายเฉยเลยเออถ้าไม่ตายก็ตายให้ก็ได้อะ โอ้โห ให้เต็มหัวแต่ไม่ตายคืออะไรเนี่ย เล่นปืนนี้มา damage เท่าไหร่นะ damage อ่าร้อย เกิดไหนวะเนี่ย เล่นบ้านสองชั้นดีไหมคอนโดบ้านสองชั้นกูก็โดนอีกเชี่ยนี่ งั้นเล่นเล่นตรงมุมเข่าหน่อยแล้วกัน มุมเข่ามีวิหกสิบด้วยคอนโด คนดูแม็กมันมีทีละสองแม็กเองคนดู เชี่ยแม็กไม่เต็ม โอ้โหคนดูหัวหนึ่งตัวหนึ่งแต่เหลือสามเออแต่มันก็ตายอยู่ดี หัวหนึ่งตัวหนึ่งแต่เหลือสามงงเลย มาเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสนามดีฝ่าเปลี่ยนไปเล่นห้อง ห้องเอ่อ อี พี นี้โซโล่นะดูนี่เน้นเน้นโซโล่อย่างเดียวเลยนะคนดูว่า โซโล่มันเล่นไหวไหมนะคนดูผมบอกเลย บางทีก็ไหวบางทีก็ไม่ไหวนะบอกเลย ยิ่งเยอะมันก็ยิ่งไม่ไหวอ่ะ เมื่อกี้ยิงหัวหนึ่งไปแล้วยิง ยิงที่หัวตั้งหนึ่งเม็ดตัวหนึ่งเม็ดแต่เหลือเท่าไหร่นะคนดูเหลือเหลือเท่าไหร่นะ เวลาเล่นเซิร์ฟนี้เอาเอายาไปเต็มที่นะไม่เกินสี่นะเอาจริงๆอ่ะถ้าจะจัดเวลหกอาจจะเป็น ห้าอะไรเงี้ยแล้วแต่ นี่ ซอยซอยน้องตุมลีน้องตุมลีพี่ทางไปเตยผมเล่นคนเดียวไงคนดู อี พี นี้เอาแล้วคนดูฝากกดหัวใจให้เลยเอ้ยผมสตรีมติดติด stream TikTok ไปฝากกด ติดตามให้เลยด้วยแล้วกดไลค์ให้เลยด้วยนะคนดูอันนี้คนดูถ้าคนดูชอบในการทำคลิปสยามซีนะอยากให้ผมลงไวๆนะคนดูก็กดกดหัวใจเอ้ยกดติดตามให้เลยเอ้ยกดไลค์ให้เลยนะครับผมเออถูกแล้วนะผมฝากกดไลค์ให้เลยนะคนดู เดี๋ยวจะได้ทำคลิปสยามลงให้อีกนะครับผม ในเมื่อเขาแบบเปิดซีซั่นอะไรเงี้ยเลยก็จะได้เออทำให้น้องๆดูอะไรเงี้ย
เมื่อไหร่พวกพี่จะดิกนะครับพี่ฮัลโหล เมื่อไหร่จะดีครับพี่ครับยัดตัวพี่
<laughs> ไม่เอาแล้ว เฮ้ยโดนหัวได้ไงวะ โอ้โหมาครับ โอ้โหโอ้โหข้างหลังด้วยหน้าด้วย ประกบเป็นแซนด์วิชเลยคอนโดเปลี่ยนห้อง เปลี่ยนห้องเลยบอกแล้วรสชาติของการโซโล่มันก็เป็นอย่างนี้แหละคอนโดบอกเลย แต่ผมแนะนำนะคอนโดโซโล่จริงๆกันต้องเล่น วี เอส เอส นะคอนโดเล่นปืนนัดเดียวเล่นปืนนัดเดียวจะไปได้อะไร ไม่ได้หรอกปืนนัดเดียว มีแต่เสียกับเสีย คุณดูฝากไว้ด้วยแล้วกันผมทำห้า อี พี นะคอนโดก็คือ อี พี เน้นโซโล่อย่างเดียวนะครับผมห้า อี พี นะ ก็คือห้าคลิปนี้อาจจะลงแบบ สี่วันรอบหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะ ผมอาจจะไม่ลงแบบติดต่อหรอก ที่ซอยซอยน้องตุ้มลีสปอร์ตี้ไหมฟอร์ตี้มันมีเจ้าของใหญ่ล็อกกี้ ECOSNOW ECOSNOW ลองล็อกกี้มาไหมคอนโดเล่นแบบ ไหนๆก็โซโล่แล้วเล่นเล่นหลายๆห้องกระจายกระจายกันไปหน่อยแล้วกัน แต่ อี พี นี้เอาจัดเลยนะคอนโด อี พี นี้คือแบบอืมผมเอาสุดอะเห็น อี พี เนี้ย มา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  คนดูคอมเมนต์ได้นะว่าแบบ เซิร์ฟสยามปิดเนี่ยคนดูเล่นเซิร์ฟอะไรอยู่นะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับ เลงก็จะอ่านคอมเมนต์ตลอดนะว่า ว่าคนดูเนี่ยเล่นเซิร์ฟอะไรนะครับผม โอ้โห เอาไอ้แม่คนดูว่าผมว่านะไอจุดสามศูนย์แปดที่ผมแตกเมื่อกี้นะ มันน่าลงมาเล่นห้องนี้นะเอาจริงๆแล้วเอา จริงๆนะ ห้องแบบนั้นไม่น่าลงไปแบบนั้นเลย แตกเลยสามบาทใครยังไม่รู้นะผมเซ็ตอ่าเซ็ตที่ผมใส่ก็เซ็ตละสามบาทนะ หรือรีมาห้องนี้เลยเสียเวลาได้วะเนี่ยเขาเล่นกันเขาเล่นกันตรงไหนวะเนี่ย โอ้เจ็ดห้าโอ้โหเจ็ดห้าเซตม่วงเจ็ดห้าเจ็ดม่วงโอ้โห เป็นแคนว่ะคนดูสงั้นขอยัดบายแล้วกันห้องนี้ กลับไป eco ห้องเราดีฟ่าดูโอ้โห ต้องขอบายห้องนี้ขอบายขอบายขอบายเจ็ดห้าเจ็ดแปดทั้งนั้นเลยเมื่อกี้เขาดูเห็นว่าปืนม่วงๆแบบโอ้โหวิ่งทั่ว วิ่งทั่วตึกเลยอะ งงเลยเอาโนโอ้โห หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง eco มามามา eco eco จัดไปครับน้องชายนายเจ้า มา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  บอกแล้วคนดูชอบเรียวๆไหมคนดูเรียวๆแบบเออแตกก็คือแตกได้ก็คือได้แต่คลิปนี้ก็คือ ในบรรดาสี่ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ย อี พี นี้เอาสุดแล้วนะ อี พี นี้ยิงเวอร์จริงนะ จริงๆ
เอาหัวไปใส่ไหม
ในบ้านสองชั้นคนดูเนี่ยแนะนำแนะนำมาเลยโอ้ยมีเวลหกอยู่ในเต็นท์แต่เอาบ้านสองชั้นที่ฟ้านะ เล่นในเต็นท์อยู่ยิงถึงยิงถึงยิงได้ก็เล่นได้แค่แป๊บเดียวละ
กระทิงไม่มีของแรงเลยสามสี่ตัวเอง
ถ้าบ้านสองชั้นนี่พอพอได้คงพอได้แคมป์หน่อย ถึงแม้มันจะมาเรื่อยๆอ่ะ ปืน damage ร้อยแปดสิบอ่ะ
โอ้วางบังเกอร์ซะเยอะเลยเหี้ยเอ้ยจะออกไงวะเนี่ย แบบ
ยิงบังเกอร์ทิ้งไง
โอ้โหยิงหัวหนึ่งแล้วว่ะ แล้วพวกกันเดียวกันหมดเลยโอ้ยตายไม่พักเลยโอ้โหคนดูเอาละครับผม อี พี นี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมกับ warz Siam ซีนะคนดู ถ้าใครถ้าใครชื่นชอบเลยนะคนดูก็อย่าลืมฝากกดติดตามเลยด้วยนะครับผม ขอเล่น safe zone อีกสตาร์นะคนดูขอขอขอ ไหนๆก็ไหนๆเล่นทุกห้องแล้วเล่น safe zone เล่น safe zone ให้มันหมดจบๆไป ใส่กล้าไหม ใส่กล้าไหม ใส่กล้าดิวะ ใส่กล้าหกตัวหกสิบดิวะ ไหนๆก็ไหนๆไหนๆก็ไหนๆทุกห้องแล้วเว้ยคอนโด ขอเล่น safe zone ด้วยละกันเนี้ยโอ้ยมีแม็กไซก้าโอ้ยมีแม็กไซก้าเยอะเลยแหละ มามามาเล่น safe zone หน่อยละกัน เล่นทุกห้องแล้วมันก็ต้องเล่นทุกห้องให้จริงๆเด้มาเด้ไหนๆก็โซโล่แล้วโซโล่ทุกห้องเลย อี พี เนี้ย อี พี นี้ก็โซโล่ทุกห้องเลยมามามา ซอยซอยนองตุมหลีนองตุมหลีผีทางไปเต้ยซุ้มลึกกระเตยบอกหูจักยองยิงย่องก็อะไรปัดอะไรอะไรน้องดองบางบักโป่งบักบงบักบางบาง มีดนตรีในหัวใจมามาครับพอโด มา โซโล่ safe zone อี พี ที่หนึ่ง
เว้ยนี่นี่ตัวท็อปเลยนี่ตัวท็อปเลยแม่งโคตรโหดเลยตัวเนี้ย
หัวอะไรหัวข้างเซฟ
เออเฮ้ยด้านนอกก็โหด
ผมมันว่ากูปะ
เฮ้ยมึงทำอะไรวะวัยรุ่น
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูไม่กิน
แค่หมูกิน
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูไม่กิน มันมันมันโดดมาแน่บอกเลยผมบอกเลย
หัวไม่ตายวะ
ประสบการณ์ผมมันบอก
เฮ้ยเพื่อนมึงอะไรเนี่ยโห
ไม่ตายครับไม่ไม่ตายไม่ตาย
ดูข้างนอกอ่ะเพื่อน ไอ้เพื่อนนอกเนี่ย
โอ้โหเฮีย
แคปชั่น
มา
ไอ้เหี้ยนาย
อุ๊ย
ได้เวลาเสิร์ช
พลมีปืน
ไอ้ชิเลไม่ไหนไอ้ชิเลยิงหรอ
ใครใครยิงใครยิง
โอ้โห รักชาติห้ามชักว่าว
โหเก็บกันเร็วเกินพวกมึง
โอ้ย
โปรยีโปรยีรู้จักชื่อ
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน ซองแมลงนะครับผมผมแนะนำนะถ้าเล่น safe zone ให้เล่นซองอย่างเดียวนะครับผม
สวยสวย
โปรดูดไว้อะ
อย่าไปเล่นปืนอื่น แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอนไซก้ามีวะ ไซก้ามันแรงคือผมไม่อยากเล่นปืนอื่นนะปืนนี้ก็กากนะโห เล่นหาเล่นไซกงไซก้าดีฟ้านะ นี่ปืนนี้ก็ได้ปืนนี้ทีละสองสองนัดสองนัดสองนัด
ดอกไม้อะไร
เอ้ยเอาเรื่อง
ไม่รู้
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอนเอาเรื่องเอาเรื่อง ดูขอเล่นโหตัวห้าแปดได้ป่าวะ แต่ไม่ได้เนี่ยดูเราทำเราทำมาทุก อี พี อะเล่นโหตัวหกสิบก็โหตัวหกสิบให้มันจบๆไป พอเล่นนี่มันเลยวัดสุดอยู่แล้วเซ็ตละสามบาทจ่ายได้ไม่จ่ายได้จ่ายได้คนดูจ่ายได้
เฮ้ยเฮ้ย หัวนั้นหัวนั้นจะตายเปล่าวะ
แคปชั่นไม่รู้แคปหมูแน่นอน มาครับ ทีละสองเม็ดสองเม็ดสองเม็ดก็ได้อยู่ แต่ปืนมันกากกันดูเอ้ยปืนมันนี่ไงปืนมันรี ปืนมันรีไวเอ้ยปืนมันช้าไง มีคนจะมายิงหลังผมแน่งานเนี้ย มีปะ
เลยิงยี่เลเลยยี่เลยิงกู
โอ้โหแล้วแบบซองวันไหนเฮีย
เลยิงกูไอ้สัตว์ยิงเลเลย
โอ้กูตายกันดู โอ้โหพอดูพอแล้วเอาละครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยกันนะครับผมกับสยาม อี พี ที่ สี่นะครับผมอ่า อี พี หน้า อี พี อี พี สุดท้ายนะครับผมจะเป็นคลิปอะไรนะครับดู ฝากติดตามนะครับผมบ๊ายบาย